กรณีการหายตัวไปของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือน้องฟิลคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ถือว่าสำคัญมากเพราะว่าอะไรวันนี้คุณผู้ชมฮะย้อนกลับไปน้องฟิลเองเนี่ยเป็นบุคคลซึ่งก่อนหน้านี้โดนแฟนต่อยแล้วก็มีการระบุว่าตัวของน้องฟิลเองเนี่ยสูญหายไปพร้อมกับกระแสน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ตามที่แฟนก็คือฝ่ายชายก็คือโน้ตเป็นคนอ้างจำได้ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ย้อนภาพกลับไปตรงฝายน้ำให้ดูสักนิดหนึ่งที่ไปเจอรอยเลือดเหตุการณ์วันนี้ทีมข่าวเราจะตามต่อนะฮะและเดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นตัดภาพไปที่ฝายน้ำเดี๋ยวนี้เลยครับแม่น้ำวังบ้านหนองจอกโดยจุดนี้เป็นจุดที่ไปเจอร่องรอยเลือด
ค่ะ
แล้วทางฝั่งน้องฟิลเนี่ยซึ่งหายตัวไปคุณผู้ชมฮะกำลังถูกสงสัยว่าน้องฟิลเนี่ยฆ่าตัวตายหรือโดนทำร้ายแล้วร่วงตกน้ำ คุณผู้ชมฮะจึงมีปฏิบัติการเนี่ยนะฮะตามหาน้องฟิลเนี่ยนะฮะตั้งแต่เมื่อวานนี้
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพตอนเจ้าหน้าที่เขาล่องเรือหากันตอนกลางคืนเปิดเต็มจอเลยครับตอนนี้ฮะ ภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาล่องเรือหากันคุณผู้ชมฮะเขาจบภารกิจตีหนึ่งนะฮะแล้วที่น่าสนใจก็คือเมื่อวานนี้ช่อง8เราได้หลักฐานชิ้นสำคัญมาเป็นภาพที่น้องฟิลเนี่ยเดินไปบนถนนก่อนจะไปถึงตรงแม่น้ำวังบ้านหนองจอกดูวงจรปิดของตัวเมื่อวานหน่อยฮะนี่เปิดเต็มจอเหมือนกันครับ ดูนะฮะเราจะเห็นว่าน้องฟิลเนี่ยเหมือนเดินมาก่อนฟิลคือวันวิสานะฮะ
ค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งเราจะเห็นเงามอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์ของน้องโน้ตฝ่ายชายขี่ตามมาคุณผู้ชมครับล่าสุดแน่นอนที่สุดวันนี้หลายคนจึงมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายโน้ตยอมรับว่าต่อยน้องจนกระทั่งเขาบอกว่าน้องบาดเจ็บ
อืม ค่ะ
ขอลงไปดูจุดฝายน้ำวันนี้หน่อยผู้สื่อข่าวของเราน้องแนนสิกิตรีฮะวันนี้ลงไปตรงจุดฝายน้ำล้นบ้านหนองจอก
อืม
นี่ฮะตำรวจกั้นเชือกแล้วนะฮะเอาภาพวันนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าวันนี้เขาสั่งชุดนักประดาน้ำคุณผู้ชมฮะนักประดาน้ำนาทีลำปางสมาคมกู้ภัยนครลำปางสมาคมกู้ภัยเกาะคา คุณผู้ชมฮะเขาแบ่งกันยังไง
อืมนี่ค่ะก็แบ่งทีม
โดยมีทั้งลงน้ำและเดินลาดตระเวนหาน้อง
ใช่
มันมีมุมน่าสนใจคืออย่างนี้วันนี้ตอนที่ผู้สื่อข่าวเราไปดูร่องรอยเลือดอ่ะ ให้ขึ้นคู่ขนานกับข้อมูลหน่อยสิฮะ คุณผู้ชมครับเลือดน้องมันจะหยดลงไปเนี่ยแล้วมันเป็นสโลปลงไปที่ฝายน้ำทันที
อืม
คือถ้าถามว่าน้องโดนต่อยแล้วน้องมึนแล้วล่วงไปเป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้หรือน้องโดนฆ่าตายตำรวจก็ไม่ได้ตัดประเด็นนี้นะฮะ และมันมีรองเท้าน้องเนี่ยวางอยู่ตรงริมฝายและนี่คือรอยเลือดที่พอถอลงมาตรวจสอบ มันมีภาพสำคัญวันนี้ฮะ ปรากฏว่าพอถอไปเก็บหลักฐานเนี่ย เปิดภาพวันนี้นะฮะทีมงานเป็นชุดของสภ.เกาะคาเขาเอาโน้ตไปชี้จุด
ค่ะ
เพื่อถามโน้ตว่าคุณน่ะบอกว่าแฟนโดนต่อยเพราะคุณต่อยเขาแล้วบอกน้องวิ่งหนีออกมาแล้วโน้ตบอกว่าเห็นอีกทีคือหัวผุบหัวโผล่อยู่ในลำน้ำเปิดภาพนี้ฮะนี่คือโน้ตนะฮะ
ค่ะ
ดูนะฮะ เขาเอาโน้ตมาชี้จุด ว่า หายตรงไหน
ค่ะ
โดยวันนี้โน้ตให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วตำรวจพยายามจะเค้นถามโน้ตเนี่ยนะฮะว่า เห็นถึงขนาดที่ว่าน้องฟิวกระโดดน้ำเลยหรือไม่โน้ตบอกไม่เห็นครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า มันมีหัวผุบผุบโผล่อยู่ในลำฝาย
ค่ะ
นะฮะ อยู่ในลำฝายเท่านั้นนี่ตำรวจเขาพาเดินอย่างนี้เลย
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ แล้ววันนี้เองเนี่ย ทางด้านผู้สื่อข่าวเราก็เลยมีการถาม ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไงโน้ตเพราะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนี้โน้ตบอกกับเราอย่างนี้คุณผู้ชมฮะเปิดภาพนิ่งภาพหนึ่งขึ้นมาให้ดูสักนิดหนึ่ง เป็นภาพข้อความ Facebook ของน้องฟิลลาตาย
ค่ะ 24 พฤษภาคมใน Facebook ของน้อง
โดยวันนี้ตัวของโน้ตบอกว่าผมไม่ได้ทำร้ายเขาและนี่คือข้อความนะฮะขอบคุณที่ได้เกิดมามีญาติที่คอยดูแลรักและหวังดีเราก็เลยถามโน้ตบอกโน้ตข้อความนี้คืออะไรโน้ตบอกพี่ครับเขาเคยจะคิดฆ่าตัวตายมาแล้ว2 ครั้งครับพี่มันมีภาพซึ่งตัวโน้ตเองเคยพาน้องเนี่ยไปล้างท้องด้วยนะฮะเพราะน้องกินยาเข้าไป40
ใช่เพราะน้อง
เม็ด
ค่ะ ยาเกินขนาดนะคะจนต้องพาไปโรงพยาบาลแต่ครั้งนั้นรอดหวุดหวิดค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยน้องก็เลยเหมือนกับขอบคุณหมอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ให้การช่วยเหลือคุณผู้ชมฮะ แล้ววันนี้เองเนี่ยเราก็เลยถามทางด้านโน้ต ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่โน้ตยอมรับครับว่ามีการวันนั้นทะเลาะกันจริงตอนประมาณสักวันที่5ตัวของฟิลเนี่ยเมากลับมาเนี่ยนะ
ค่ะ ตัวเองก็เลยต่อว่าจนทะเลาะกันว่าทำไมถึงเมาขนาดนี้
แล้วหลังจากนั้นเสร็จสรรพแล้วคุณผู้ชมฮะเขาบอกฟิลปาของใส่เขาและอาละวาดเขาก็เลยหลับเขาก็ต่อยก่อนแล้วก็หลับหลังจากนั้นเนี่ยพอก็ตื่นมาเขาไม่เจอน้องฟิลเขาก็ออกตามหาด้วยความเป็นห่วงเขาก็เลยบอกเห็นอีกทีคือน้องผุบโผล่อยู่ในน้ำฟังเสียงโน้ตเปิดใจหน่อยฮะ
เขาก็ต่อย ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเราเห็น
ทางช่อง8โดยเบื้องต้นใช่ไหม
ค่ะ
ว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดเกิดอะไรขึ้น
อืม
เขาลงลักษณะท่าไหนอะเราจำได้ไหม
เดินลงไป
เดินลงไป ลักษณะก็คือถอดรองเท้าตรงนี้แล้วลงไปแบบนี้เหรอ
ผมไม่รู้ครับ
อ๋อเราไม่เห็นตอนที่เขาถอดรองเท้าแล้วลงแต่เรามาตามเขาตอนที่เขาอยู่ตรงนั้น แล้วก็ลักษณะนั่งลงใช่ไหมคะนั่งลงน้ำ
เห็นตอนลงไปแล้วก็ลอยไป ลอยตามกระแส
ลอยไปฝั่งโน้นน่ะเหรอ
ครับทั้งหมดนี้ยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมานะฮะเพราะมันมีข้อมูลสำคัญก็คือวงจรปิดที่ช่อง8ไปได้มาเพื่อจะไขคดีนี้ว่าสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ล่าสุดเรื่องกรณีน้องฟิลเพราะเมื่อกี้เวลาหมดก่อนในช่วงลุยหนึ่ง ก็อย่างที่เราตามกันมาล่ะครับผู้ชมฮะน้องฟิลหายตัวไปจากบ้านท่ามกลางข้อสงสัยของญาติๆน้องฟิลเองก็ดีว่าน้องฟิลเป็นผู้หญิงหน้าตาดีและประเด็นก็คือว่า โน้ตคือแฟนน้องฟิลโน้ตก็ยอมรับตรงไปว่าผมต่อยน้องแล้วต่อยเสร็จน้องฟิลก็เดินออกจากบ้าน
ค่ะ
สุดท้ายวันนี้คุณผู้ชมฮะเขากำลังหาร่างของน้องฟิลนะฮะเพราะโน้ตอ้างว่าร่างน้องฟิลน่าจะร่วงลงไปในหนองน้ำฝายน้ำบ้านหนองจอกที่จังหวัดลำปางตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็เลยเอาทางด้านโน้ตมาชี้จุดเพราะคดีนี้มันมีเลือดนะฮะหยดอยู่ตรงฝายน้ำ แล้วมันมีรองเท้าของน้องฟิลเนี่ยคุณผู้ชมฮะวางอยู่ด้วย วันนี้ตอนที่มีการชี้จุดถ้าคุณผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวเราทำผังข้อมูลวันนี้โน้ตต้องมาชี้จุดกับตำรวจนะฮะเพราะตำรวจบอกไหนตอนที่เองเห็นหัวน้องเนี่ยดำผุดดำว่ายในน้ำแล้วตอนนั้นโน้ตอยู่ตรงไหนเพราะเมื่อวานนี้โน้ตเปิดใจกับเราเนี่ยครั้งที่หนึ่งบอกผมยอมรับพี่ผมต่อยเขาจริงๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นวงจรปิดนาทีสุดท้ายเราจะเห็นฟิลเดินมาตามถนนแล้วโน้ตขี่มอเตอร์ไซค์วันนี้ถ้าดูจากทางลาดคือเป็นไปได้ไหมว่าถ้าคิดอีกมุมหนึ่งหรือน้องตกน้ำเป็นไปได้ไหมแต่มันมีรองเท้าวางหรือน้องฆ่าตัวตายแต่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะมันก็มีเลือดหยดอีกตำรวจก็เลยสงสัยว่าเอ้า
ค่ะ ค่ะ
หรือมันมีเป็นเรื่องฆาตกรรม
ค่ะ
วันนี้เขาก็เลยเอาโน้ตนะฮะมาชี้จุดอธิบายทั้งหมดว่ามันคืออะไรกันแน่หลังจากนั้นชุดนักประดาน้ำยังคงมีการดำน้ำนะฮะแต่หาตัวน้องฟิวไม่เจอครับคุณผู้ชมฮะ คือล่าสุดเลยเนี่ยผมอยากให้ฟังเสียงโน้ตที่เราทำซับไตเติลมาให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะหลังจากที่วันนี้คุณผู้ชมฮะเราได้ไปคุยกับโน้ตเพราะโน้ตเหมือนกำลังเครียดเราก็เลยถามบอกโน้ตแล้วจริงๆเนี่ยมันคืออะไรคือขอขึ้นข้อมูลภาพ Facebook หน่อยฮะที่น้องเองเนี่ยเขียนใน Facebook เอาไว้ ขอบคุณคุณย่าที่ดูแลซึ่งใน Facebook ตัวนี้โน้ตกำลังบอกกับช่อง8บอกพี่ครับผมไม่ได้ฆ่าน้องนะแล้วการหายตัวไปของน้องเนี่ยผมยืนยันว่าน้องเคยพยายามฆ่าตัวตายที่สำคัญก็คือว่า เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันมาจากในอดีตน้องเคยกินยาเกินขนาด40 เม็ดแล้วผมก็พาฟิลไปโรงพยาบาลจนกระทั่งฟิลรอดเราก็เลยถามว่าอะถ้าอย่างนั้นเปิดวงจรปิดตัวที่เห็นน้องฟิลเดิน แล้วก็โน้ตขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาประกอบหน่อย เราก็ถามว่าแล้วคืนนั้นเนี่ยที่มันเกิดเรื่อง คืนตอนเวลา 4:23 เนี่ย ทำไมถึงเห็นว่าตัวโน้ตขี่มอเตอร์ไซค์ตามโน้ตก็บอกพี่ตอนแรกเราทะเลาะกันฟิลมันปาของใส่ผมมันอาละวาดผมก็บอกเอาวะผมรำคาญแล้วผมไม่อยากคุยกับมันผมก็เลยไปเข้านอนแต่จังหวะที่เข้านอนเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าฟิลเนี่ยจะน้อยใจฟิลก็เลยเดินออกจากบ้านไปตอน
อืม
4:00 ผมก็คิดว่าเฮ้ยไอเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราควรจะต้องตาม
ค่ะ
เพื่อที่จะดูว่าแฟนผมไปไหน เราถามไงรู้ไหมฮะเราถามบอกว่า โน้ตแล้วโน้ตทำไมมาอ่างเก็บน้ำ เพราะทุกคนสงสัยไง
อืม
คุณตามหาแฟนแล้วคุณมาอ่างเก็บน้ำได้ยังไงโน้ตบอกพี่ครับที่ตรงนี้น้องฟิลมักจะมานั่งเล่นกับผมบ่อยๆ
ใช่ค่ะ
ผมก็เลยตามมาถูกแล้วก็เลยตอนที่มาเจอเราถามบอกงี้อะถ้าน้องตามมาถูกแล้วน้องเจอแล้วว่าฟิลมาที่นี่หลังจากนั้นเห็นอะไรกันแน่คุณผู้ชมครับวันนี้โน้ตก็เลยเล่าถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดบอกอันที่หนึ่งผมต่อยเขาจริงๆ
อืม
เมื่อต่อยเสร็จสับเรียบร้อยผมมาที่นี่ก็ผมเดาเอาว่าเขาจะต้องมาที่นี่เพราะเขาชอบนั่งเล่นจังหวะเมื่อผมมาถึงเนี่ยผมก็เห็นว่าเอ้ยเขาเดินมาจริงๆแต่กลางคืนเนี่ยพี่มันมืดตรงฝายน้ำล้นเนี่ยณตอนนั้นเขาบอกผมหันไปทีเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มในน้ำผมจึงคิดว่าเป็นน้องฟิลแล้วผมคิดว่าเขากระโดดลงไปขณะนั้นเองเนี่ยผมก็เห็นว่าไอ้เงาตะคุ่มตะคุ่มกำลังจมผมก็เลยไปตามคนมาช่วยแต่ไม่ทันส่วนเรื่องเลือดเขายืนยันว่าเลือดไม่น่าจะหยด
อืม
ขนาดนี้ลองฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งนะฮะในคำชี้แจงฮะ
ตอนนั้นน่ะเราเห็นตอนเขากระโดดไหมหรือว่าเขาอยู่ในน้ำแล้ว
เป็นตอนลง
อะไรนะคะ
เป็นตอนลง
ตอนลง เขาลงลักษณะท่าไหนอะเราจำได้ไหม
เดินลงไป
เดินลงไป ลักษณะก็คือถอดรองเท้าตรงนี้แล้วลงไปแบบนี้เหรอ
ผมไม่รู้ครับ
อ๋อเราไม่เห็นตอนที่เขาถอดรองเท้าแล้วลงแต่เรามาตามเขาตอนที่เขาอยู่ตรงนั้น แล้วก็ลักษณะนั่งลงใช่ไหมคะ นั่งลงน้ำ
เห็นตอนลงไปแล้วก็ลอยไป ลอยตามกระแส
ลอยไปฝั่งโน้นน่ะเหรอ ตอนนั้นเขาได้พูดอะไรไหม เขาน่าจะเห็นเรามาตาม
เขาไม่ได้หันมา
ไม่ได้พูดอะไรกับเรา แล้วเขาก็ลงน้ำแล้วก็ลอยไปแล้ว เราตะโกนเรียกน้องเขาทันไหม
ตะโกนไปแล้ว
แล้วเขาหันมามองในสิ่งที่เราตะโกนไหมคะ แล้วก็ แล้วจากนั้นเราก็เรียกกู้ภัยเลยใช่ไหมคะ เห็นเมื่อวานคุณพ่อของเรา
วันนี้เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตอนเย็นนะฮะที่เพิ่งผ่านมา ตอนเย็นพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะฮะกลับมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวลองดูภาพสักนิดหนึ่งนะฮะโดยมีการตรวจสอบว่าน้องจะกระโดดน้ำได้จริงไหมหรือโดนฆาตกรรมพร้อมกับรอยเลือดพอถอได้ตรวจจุดคราบเลือดนะครับคุณผู้ชมฮะพื้นกระเบื้องซึ่งอยู่ใต้ศาลาสวนสาธารณะบ้านหนองจอก ขณะเดียวกันก็ตรวจตรงจุดที่น้องเองเนี่ยถอดรองเท้าวางไว้รอยเลือดเนี่ยมันมี3จุดนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นทางพอถอ เห็นบอกว่ายืนยันว่าไม่ใช่รอยเลือดของคนแต่เป็นรอยเลือดของสุนัข
อืม
อันนี้ ฟิลน่าจะ โน้ตน่าจะเบาใจแล้วนะฮะล่าสุดบอกว่าเป็นรอยเลือดของหมาโดยมีนายอำนาจธรรมยศเจ้าของหมายืนยันว่าเลี้ยงไอ้หมี
ค่ะ ค่ะ
หมีก็คือหมาเป็นสุนัขพันธุ์ไทยพันธุ์ไทยอายุ3ปีมันป่วยหนักนะฮะมันกระอักเลือดแล้วก็อ้วกนี่ฮะ
อืม
เท่ากับว่าตอนนี้รอยเลือดรู้แล้วว่าเป็นเลือดหมา
ใช่ค่ะ
ที่อ้วกออกมา ขณะเดียวกันวันนี้ ทีมข่าวของเราคุณผู้ชมฮะเราก็เลยไปดูวงจรปิดตัวเต็มเลยเพราะเมื่อกี้เราเห็นแค่แวบๆตรงฝายน้ำน้องแนนสิกิตีไปดูหลักฐานตัวจริงก็คือจากบ้านเพราะเมื่อกี้โน้ตเนี่ยบอกเราว่าผมต่อยเขาแล้วโกรธเขาก็เลยเดินออกมา
อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อืม
คุณผู้ชมครับขอดูทีละตัวหน้าบ้านเลยนะ ตี 3:50 ปรากฏว่า ทางด้านของน้องปิวใช่ไหมออกมาจริงนะฮะ
ค่ะ
เอากลับไปใหม่ฮะ ตี 3:50 ฮะวันที่5มิถุนาจะเห็นว่าน้องปิวเนี่ยคุณผู้ชมฮะขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวจริงๆนะฮะตามถนนเทศบาลตำบลเกาะคาหลังจากเพิ่งเลิกงาน
อันนี้กลับบ้าน
กลับบ้าน
ค่ะ
ซึ่งปิวเนี่ยพักอยู่กับโน้ต
ใช่
กำลังจะมุ่งหน้าไปที่บ้านโน้ต
ก่อนจะทะเลาะกัน ค่ะ
หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมฮะซึ่งเห็นบอกว่าพอตี 4วงจรปิดตัวที่5เลยก็ได้นะฮะตี 4:02 นาทีวันที่5จะเห็นเงาของฟิวฮะออกจากบ้านโน้ตอันนี้แหละฮะ น่าจะเป็นจุดยืนยัน
ใช่
เมื่อกี้โน้ตบอกผมทะเลาะกัน
ใช่
แล้วเขาประชดเดินออกมาปรากฏว่าเอ้ยเอามาจริงใช่ไหม
ใช่เดินออกมาจริงค่ะ
นี่ฮะ
อันนี้เดินออกมาจากบ้านของคุณโน้ตนะคะแฟนหนุ่มเนี่ยค่ะแล้วก็มุ่งหน้าทางที่น้องฟิวเดินไปก็คือมุ่งหน้าไปทางฝายน้ำล้นเพราะว่าอยู่ห่างจากบ้านคุณโน้ตประมาณ 500-600 เมตรเนี่ยนะคะ
ตัว678ฮะตี 4:23จะเห็นแล้วว่าตอนนี้คุณโน้ตก็ออกตามหาจริงๆนะฮะมาแล้วนะฮะอันนี้โน้ตแสดงว่าอันนี้ตรงแล้วที่โน้ตพูด
ออกมาตามหา ใช่ใช่ค่ะ
ตรงแล้วนะฮะ
ค่ะก็ออกมาตามหาหลังจากที่น้องฟิวเนี่ยเดินออกมาจากบ้านเมื่อกี้เนี่ยตอนตี 4:02 นาทีโน้ตออกมาตอนประมาณตี 4:23 นาทีก็คือ20นาทีที่น้องฟิวเดินออกมาโน้ตก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยต้องไปตามหาบ้างดีกว่าก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาตามหาค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะเห็นวงจรปิดที่ทางด้านของน้องโน้ตเนี่ย ตี 4:25 นาทีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้านหลังจากมาหารอบแรกเนี่ยไม่เจอแล้วอันนี้ออกไปรอบที่2ก็คือ ตี 4:26 นาทีค่ะก็ออกจากบ้านแล้วก็ไปตามหาน้องฟิวอีกรอบนึง
คุณผู้ชมฮะตรงนี้คือหลักฐานชัดเจนเอาตรงนี้กลับมาตรงนี้ฮะ ประเด็นก็คือว่าวันนี้เรากำลังจะเช็คพูดกันแบบไม่ต้องอ้อมค้อมฮะเรากำลังก็เช็คว่าโน้ตพูดจริงหรือเปล่าปรากฏโน้ตพูดจริงว่าฟิลเดินออกมาจริงเพราะเราได้หลักฐานชิ้นนี้มา
ใช่
แล้วเลือดวันนี้โน้ตก็น่าจะเบาใจได้แล้วเลือดสุดท้ายกลายเป็นเลือดไอ้หมีไอ้หมีคือไอ้หมาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันอีกภาพหนึ่งเมื่อกี้ที่โน้ตบอกกับน้องผู้สื่อข่าวน้องแนนบอกพี่ฟิลมันเคยฆ่าตัวตายปรากฏเราไปได้หลักฐานชิ้นหนึ่งมาวันที่
ค่ะ ใช่ ค่ะ
24 พฤษภา
ค่ะ
ตอน 9:18 น้องกินยาจริงนะฮะแล้วเปิดวงจรปิดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยฮะมันจะเป็นนาทีที่ฟิลซ้อนท้ายกลับมาแล้วเหมือนคอพับคออ่อนป่ะเม
ใช่ค่ะเป็นก็วันที่ 24 พฤษภาที่บอกว่ากินยาไป 10 เม็ดแล้วก็พาไปโรงพยาบาล
40เมตร
40 เม็ดแล้วก็พาไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
นี่ฮะ ขอตอนออกบ้านหน่อยได้ไหมเอาตอนออกบ้านอีกรอบหนึ่ง ออกบ้านภาพมันจะเร็วมากนะฮะแต่วันนี้ตอนที่เรานั่งดูวงจรปิดเราพบว่าวันที่เขาอ้างว่าฟิลกินยา 40 เม็ดคอน้องตกเหมือนอ่อนแรงแล้วโน้ตเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะเป็นคนพาไปส่งโรงพยาบาลจริงๆอีกใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ
นี่
ก็จะเห็นทางด้านของน้องฟิวเนี่ยนะคะก็คอพับคออ่อนเนี่ยนะคะซึ่ง เหมือนซบน้องโน้ตไปเพื่อที่จะพาไปโรงพยาบาลเนี่ย
นี่ และหลังจากนั้นก็ไปตามถนนหนทางเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ทั้งหมดนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือยืนยันว่าน้องน่าจะกินยาจริงๆเพราะสุดท้ายจากการเช็คน้องถูกล้างท้อง
ค่ะ
ประมาณนี้